สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นและท่านผู้ชมครับ Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขณะนี้ครับเวลา 19 นาฬิกา เป็นช่วงที่เราได้มาพบกันจะมีข่าวสารที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทดสอบความพร้อม นะครับประจำวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมพุทธศักราช 2556 ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชันพร้อมกับความถี่ของกิจการวิทยุสมัครเล่น ในความถี่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ครับเรา จะมา รับรู้กันเกี่ยวกับเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่อง พุทธมณฑล ครับคำว่าพุทธมณฑลเราต้องรู้กันก่อนครับว่าคืออะไร พุทธะแปลว่า พุทธศาสนามณฑลขอบเขตของเมืองพระพุทธศาสนานะครับเป็นขอบเขตหรือปริมณฑลสถานที่ ซึ่งอยู่ใกล้ของเราเลยทีเดียวครับบริเวณพุทธมณฑลนี่เอง ซึ่งเป็น สถานที่สำคัญในการจัดกิจกรรมต่างๆทางด้านพุทธศาสนาที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมมีเนื้อที่ 2,500 ไร่ทำไมถึง 2,500 ไร่ เพราะว่าสร้างขึ้นครับฉลองวาระกึ่งพุทธกาลเมื่อ 2,500 ปี 2500 โดยมีหลักสำคัญ นะครับซึ่งเป็นสื่อเป็นแทนองค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าคือ พระพุทธรูปปางลีลา ประจำพุทธมณฑลนะครับมีชื่อว่าพระศรีศากยะทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ อันนี้ ออกแบบครับ โดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีซึ่งพระพุทธรูปนี้มีความโดดเด่นมากเลยทีเดียวเพราะอะไรเพราะ รูปทรงอาจีวรเนี่ยครับพริ้วเลยทีเดียวเหมือนของจริงแล้วทำได้สวยมาก พระพุทธรูปนี้นะครับเริ่ม ครั้งแรกๆเลยทีเดียวก็ สร้างกันมาก่อนนะครับก่อนจะพูดรายละเอียดก็ต้องรู้ว่า พุทธมณฑลปัจจุบันนี้ นอกจากจะเป็นศูนย์รวมนะครับในการจัดกิจกรรมทางพุทธศาสนาจัดประเพณีต่างๆก็ยังเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ถือว่าเป็นปอดของ ใกล้กรุงเทพมากแล้วใหญ่มาก ซึ่งประชาชนทั่วไปก็จะพักผ่อนหย่อนใจได้ตอนนี้เราก็มา ดูเรื่องหน่อยนะครับว่า ประวัติท่านเป็นเช่นไร ประวัตินะครับพระศรีศากยะทศพลลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ เป็นพระพุทธรูปยืนปางลีลาขนาดใหญ่พุทธลักษณะ ทรงครับยกพระบาทข้างขวาก้าวเดินไปข้างหน้า พระหัตถ์ครับห้อยอยู่ทางขวาท่าไขว้ พระหัตถ์ซ้ายยกเสมอพระอุระ ป้องไปเบื้องหน้าเป็นกริยาการเดินหล่อด้วย ทองสำริดหนัก 17,543 กิโลกรัม มีการแบ่งเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับในการ ผลิตออกมาขององค์พระรวมทั้งสิ้น137ชิ้น แล้วก็จึงนำไปประกอบกับโครงเหล็กบนฐานของพระพุทธรูปเพื่อเชื่อมรอยต่อแล้วก็ปรับแต่งต่างๆปรับสีครับให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยขัดให้เป็นเนื้อเดียวกันเป็นพระพุทธรูปสูง 15.875 เมตรถือว่าเป็นพระพุทธรูปปางลีลาซึ่งหล่อด้วยทองสำริดที่มีลักษณะงดงามมีขนาดใหญ่ที่สุด ในสมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่ง ประยุกต์มาจากพุทธลักษณะของพระพุทธรูปปางลีลาของสุโขทัย อันนี้นะครับเพราะว่าอาจารย์ศิลป์เนี่ยท่านเป็นชาวอิตาลีท่านออกแบบแล้วก็มีทีมงานต่างๆมา ทำไม จึงใช้ขนาดนี้ครับซึ่งโอกาสที่พระพุทธศาสนาอายุถึง 2,500 ปี เขาก็เลยออกแบบนะครับความสูงของท่านเท่ากับ 2,500 กระเบียด 1 กระเบียดเท่ากับเศษ1/4 นิ้ว ฉะนั้น พระศรีศากยะทศพลยาน ในปัจจุบันมีความสูงถึง 15.875 เมตร อันนี้แหละครับ ซึ่งมีความเป็นมาเหมือนกันว่า พระพุทธรูปปางนี้ครับมีเรื่องเล่าเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติตอนหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาครับณปันทุกรรมอภลศิลาอาสน์ภายใต้ไม้ครับปาริชัตกะณดาวดึงเทวโลกเมื่อเสด็จออกจากพรรษาครับมหาปรวนาแล้ว ก็เสด็จลงจากเทวโลกในการเสด็จลงจากเทวโลกเนี่ยเรียกว่า เทโวโลหนะ นะครับที่เขามีตักบาตรเทโวไงครับโดยเฉพาะ ที่จังหวัด อุทัยธานีเขาจะมีการตักบาตรเทโวนะครับมีพระสงฆ์เดินลงมาเลยนะครับก็เป็นสมมุติ นะครับว่าพระพุทธองค์ได้กระทำเช่นนี้ตอนนี้เราก็ต้องรู้ว่าความเป็นมายังไง ในปีครับ 2495 จอมพลป.พิบูลสงคราม ยุคนั้น เขามีความดำริกันในคณะรัฐบาลครับว่าจะสร้างปูชนียสถานอะไรต่างๆเพื่อที่จะบูชาเป็นพุทธานุสรณ์สถาน ในวโรกาสมหามงคลที่พุทธศักราชครับเวียนมาบรรจบครบรอบ 2,500 ปี ซึ่งจะครบในวันวิสาขะเมื่อปี 2500 ก็วันที่ 29 กรกฎาคม 2498 รัฐบาลครับ ยุคนั้นจึงกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงประกอบครับรัฐพิธีก่อฤกษ์พุทธมณฑล ณบริเวณที่จะก่อสร้างพุทธรูปครับพระประธานพุทธมณฑลณที่ซึ่งต่อมา เขาเป็น อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม อันนี้นะครับแต่เดิมเนี่ย เป็นขึ้นอยู่กับอำเภอนครชัยศรีส่วนเนี้ยแต่ต่อมาครับยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอพุทธมณฑลเลยตามลำดับมา การก่อสร้างก็ดำเนินการตั้งแต่ปี 2500 ยุคนั้นก็ภายใต้การรับผิดชอบครับของกระทรวงมหาดไทย แต่การจัดสร้างเนี่ยก็ชะลอตัวไประยะหนึ่งว่า ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากเลยทีเดียว พอมา 2521 ครับสมัยรัฐบาลของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็ได้รื้อฟื้นโครงการนี้ขึ้นมาใหม่เลยทีเดียวถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายรัฐบาลเพื่ออะไร เพื่อ จะได้ ให้ทันนะครับจะได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ทัน ปี 25 ครับจะครบรอบ200 ปีเดี๋ยวจะไม่ทันก็เลยจัดสร้างพุทธมณฑลแล้วก็โอน จากกระทรวงมหาดไทยครับมอบให้กระทรวงศึกษาธิการและโดยกรมศาสนาเป็นเจ้าของเรื่องเลยก็ได้ใช้งบประมาณของรัฐด้วยแล้วก็มีการบริจาค ของประชาชนอีกทั้งจัดการสร้างพุทธมณฑลได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ให้งานก่อสร้างพุทธมณฑลนั้นน่ะ ได้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ทำให้การก่อสร้างสำเร็จลุล่วงไปด้วยเร็วมากทีเดียวเนื่องจากใกล้งานเฉลิมฉลองครับสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ครบ200 ปีเมื่อ 2525 การก่อสร้างพุทธมณฑลเนี่ยก็ดำเนินการจนแล้วเสร็จสมบูรณ์ครับในสมัยที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อสร้างองค์พระศรีศากยะทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์สำเร็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเทพ พรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จครับทรง ประกอบพิธีสมโภชเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2525 หลังจากนั้น ก็มีการก่อสร้างวัตถาวรวัตถุต่างๆเพิ่มเติมในพุทธมณฑล เรื่อยมาเรื่อยๆเลยครับ อันดับแรกก็คือสังเวชนียสถาน4ตำบลครับอันนี้ ซึ่ง สร้างอยู่รอบๆองค์พระประธานนะครับกำหนดตามทิศเลยทีเดียวขึ้นวิดีโอเลยครับนะครับในพุทธประวัติโดยถือองค์พระพุทธประธานเนี่ยแหละครับพุทธมณฑลเป็นหลัก เป็นรูปสัญลักษณ์ในสังเวณียสถานแต่ละตำบลได้แก่ตำบล ประสูติตำบลตรัสรู้ตำบลปฐมเทศนาและตำบลปรินิพพาน ใช้หินแกรนิตครับเป็นหินแข็งเลยทีเดียวคงทนมากแกะสลักนำหินมาจาก ที่ ตำบลแม่สลิดอำเภอบ้านตากจังหวัดตากเป็นแหล่งที่มีหินขนาดใหญ่แล้วมีสีที่ต้องการทีเดียว ตำบลประสูติครับมีพื้นที่50ไร่ รูปเนี่ยจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ประดิษฐานหินสัญลักษณ์ รูปดอกบัว7ดอก หินสัญลักษณ์ทั้ง7ก้อนมีขนาดเท่าเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.50 เมตร สูง80เซนติเมตรแกะสลักเป็นรูปดอกบัวกำลังแย้ม ช่วงบนครับแกะสลักลายนูนรูปพระพุทธบาทกลางฝ่าพระบาทเลยทีเดียวสลักชื่อแคว้นต่างๆ7แคว้นที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระธรรมคำสั่งสอนรวม7แคว้น ได้แก่แคว้นละ1ดอก ก็คือกาสีโกศล มคธหรืออังคะ สกกะ วชีมละวสะ กุลุรอบนอกของพระพุทธบาทครับแกะสลักพระคาถาด้วย ครับต่อไปก็เป็นตำบลตรัสรู้ มีพื้นที่50ไร่เช่นกันครับอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ประดิษฐานหินสัญลักษณ์รูปโพบัลลังก์ครับเป็นรูปสามเหลี่ยมทรงรีแกะสลักจากแกรนิต4ก้อนมารวมกันขนาดนู่นเนี่ยก้อนละ 2.7 เมตรครับยาว 3.40 เมตรสูง1เมตร20ช่วงบนกว้าง 3.2 เมตรเส้นรอบวงยาว10 เมตรใหญ่มากช่วงบนแกะสลักครับเป็นลายนูนบัวคว่ำบัวหงายมีรัศมีล้อมรอบ ช่วงล่างเป็นฐานปัดรองรับ ส่วนบนนั้นครับแกะสลักเป็นเส้นลวดท้องไม้ช่างแกะสลักแกะพระคาถาครับแล้วก็ลงรักปิดทองคำเปลวไว้ด้วยสวยงามมาก ส่วนตำบลครับ ปฐมเทศนา50ไร่เหมือนกันอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ประดิษฐานครับ หิน สัญลักษณ์รูปธรรมจักรเป็นบนแท่นเลยนะครับของปัญจวัคคีย์ทั้ง5หินธรรมจักรเนี้ย สร้างเสร็จมีความสูงจากฐานถึงยอด 4.56 เมตรวงธรรมจักรหนา 98 เซน ส่วนดุมธรรมจักรหนา 48 เซน ธรรมจักรตั้งอยู่บนกลีบบัวหงายบัวคว่ำนะครับบนฐานบัว แล้วก็ตัวธรรมจักรแกะลายครับแบ่งเป็นลายลูกฟักก้ามปูมีลูกแก้วประกอบสองข้าง ขอบบนนอกสุดมีลักษณะเป็นลายกระหนกเปลวเพลิง ส่วนแท่น ประดิษฐานธรรมจักรครับสร้างแท่นคอนกรีตเลยเสริมเหล็กประกอบเพราะว่าหนักมากทีเดียวแล้วก็แกะสลัก นูนรูปบัวคว่ำบนหินสัญลักษณ์บนแท่นที่นั่งของปัญจวัคคีย์นะครับทั้งห้า ที่ใช้หินทั้งห้าก้อนเลยทีเดียว ครับต่อมาเป็นตำบลปรินิพพาน พื้นที่50ไร่เหมือนกันอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือครับประดิษฐานหินสัญลักษณ์รูปแท่นเป็นสายญาติและก็รูปแท่น ที่นั่งของพระอานนท์ครับแท่นสายญาติมีขนาดกว้าง1.70 เมตร ยาว 6.30 เมตรสูง 1.40 เมตรครับประกอบด้วย หน้ากระดานเส้นลวดท้องไม้บนแท่นสายญาติสลักเป็นลายผ้าทิพย์ด้านบนแกะสลักเป็นลายนูนเป็นรูปดอกบัว3ดอกเลยครับเรียงกัน แกะสลัก ด้วยเป็นดอกด้วยแล้วก็ ใบสาระครับใบสาระร่วงซึ่งเปรียบเสมือนร่วงลงมาจากสวรรค์นะครับขอบคุณครับวิดีโอจากวัดอินทราม แล้วก็จาก YouTube ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่อง ต่างๆนะครับ ส่วน ต่อไปก็จะมีทางด้านวิหาร นะครับวิหารพุทธมณฑลเนี่ย เป็นอาคารชั้นเดียวครับสวยมากเป็นสถาปัตยกรรมไทยตามวิหารของวัดราชาธิวาสเลียนแบบเลยนะครับบนผนัง2ชั้นเลยหลังคามุม แล้วก็สวยครับภายในประดิษฐานพระพุทธรูป25 พุทธศตวรรษขนาด 2,500 มิลลิเมตรครับดำเนินการก่อสร้างเมื่อ 2515 สร้างเสร็จปี 2518 เห็นไหมครับข้างในนี่สวยนะครับซึ่งที่ตั้งเนี่ยที่สังเกตให้ดีก็จะอยู่หน้า บ่อน้ำบ่อใหญ่เลยทีเดียวครับเด่นครับจากถนนเห็นชัดเจนเลยทีเดียวตำหนักสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมประยุกต์เลยทีเดียวครับหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือก่อสร้างเสร็จนะครับในปี 2524 อันนี้ก็สวยแล้วครับ จะได้เป็นที่ชื่นชมของ บรรดาอาคันตุกะต่างๆที่มาประชุมในเมืองไทย ถัดไปก็เป็นที่พักสงฆ์อาคันตุกะ นะครับซึ่งอยู่ตรงกับ ตำแหน่งเดียวกับตำหนักสมเด็จพระสังฆราชมีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์2ชั้น สร้างเสร็จเรียบร้อยก็เมื่อปี 2526 ถัดมา อาจจะเป็นหอประชุมสร้างขึ้นครับเพื่อใช้การประชุมทางพระพุทธศาสนาทั่วโลกมาประชุมที่ไทยหลายครั้งแล้วนะครับที่อาคารหลังนี้ซึ่งให้ความรู้ ซึ่งเป็นอาคารเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์2ชั้นชั้นล่างด้านทิศเหนือครับใช้เป็นสำนักงานของพุทธมณฑล สร้างเสร็จเมื่อปี 2529 ถัดมาก็จะเป็นหอกลองหอกลองนี่สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐาน กลองชัยนะครับขนาดใหญ่กลองชัยขนาดใหญ่ตัวกลอง ทำด้วยไม้ขนุนครับแล้วก็หนังควาย เผือกด้วยนะครับตัวผ้ากลองเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 1.6 เมตร โดยผู้จะทำกลองก็คือพระพิชัยธรรมจาโลวัดบัลลังก์ศิลาอาสน์อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้วเสร็จเมื่อ ปี 2526 ถัดมาครับก็เป็นสำนักงานพุทธมณฑลลักษณะอาคารแบบสถาปัตยกรรมไทย สร้างเสร็จเมื่อปี 25 อาคารประชาสัมพันธ์ ก็เป็นไทยอีกเหมือนกันครับสร้างเสร็จ 25 ต่อมาครับที่จะเห็นกันประจำนะครับเราเข้าพุทธมณฑล ก็คือศาลาลาย สร้างตามแนวทางครับเป็นวงเลยนะครับรอบๆองค์พระมีทั้งหมด20หลัง ซึ่งด้านหลังเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยโปร่งหมดเลยทีเดียวเพราะอะไรเพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเนื่องจากภายในหาที่นั่งลำบากนะครับประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ไปก็ได้แวะตรงนี้แต่ส่วนใหญ่ครับเขาไป ทำบุญกันด้วยก็นั่งกันคนต้นไม้เพราะหญ้า หาหญ้ายากถัดมาก็เป็น ศาลาทางด้านปฏิบัติกรรมฐาน เป็นอาการใช้ปฏิบัติกรรมฐานครับอยู่ในสวนเวฬุวัน เป็นรูปหกเหลี่ยมเชื่อมกันทั้งหมดเลย8หลังอันนี้อยู่ภายในครับแล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ พระพุทธศาสนาเป็นทรงไทยครับรูปกลมวงแหวนด้านนอกแบ่งเป็น3ชั้นเลยทีเดียวครับแสดงวัตถุโบราณต่างๆให้เห็น ครับให้เห็นถัดมาครับก็จะเป็นหอสมุดพระพุทธศาสนา มหาสิรินาถ นามนี้ครับพระราชทานโดยสมเด็จพระนางเจ้า มีห้องอ่านหนังสือครับจุคนได้500คน หนังสือต่างๆมีประมาณ500,000เล่ม และยังเก็บหนังสือนะครับบนเพดานได้อีกนะอีก1 ล้านเล่ม วัดปากน้ำแล้วก็ลูกศิษย์ครับสมาคมศิษย์ วัดหลวงพ่อปากน้ำ หลวงพ่อวัดปากน้ำครับบริจาคเงินก่อสร้างทั้งหมดนะ250 ล้านเพื่อที่จะเป็น ถวายเป็นพระราชกุศลครับแด่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรง พระชนมายุ5 รอบ ตั้งแต่ยุคนั้น ต่อไปครับก็เป็นมหาวิหารประดิษฐานพระไตรปิฎกหินอ่อนอันนี้สวยครับ สถาปัตยกรรมไทยนะครับสถาปัตยกรรมไทยรูปทรงจตุรมุขมีพระเจดีย์9ยอดประดิษฐานครับอยู่ท่ามกลางเลยทีเดียวอันนี้เป็นที่จารึกพระไตรปิฎก หินอ่อนขนาด1.10 เมตรคูณ2 เมตรแต่ละหลังแต่ละหลักครับจำนวน 1,418 แผ่น เต็มหมดเลยครับเข้าไปข้างในก็เพราะว่าเป็นคำบาลีแล้วเราไปเดินคนเดียวครับหรือไปความรู้สึกมัน หวงเหวงวิเวกเหลือเกินนะครับคนเดียวโดยเฉพาะโพลเพลเนี่ย มันก็ดู น่ากลัวนะครับแต่ผู้ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยนะครับจะมีความชุ่มฉ่ำหัวใจจะมีภาพวาดครับพุทธประวัติอยู่ด้านบนโดยรอบเลยทีเดียวสร้างเสร็จปี 2532เริ่มสร้าง 32 ครับกว่าจะแล้วเสร็จนี่ 2541 ยังมีโรงอาหารเหมือนกันก็เลยทำเป็นสถาปัตยกรรมเหมือนกันครับแล้วก็หอฉันแถมบริเวณนั้นครับมีท่าเทียบเรือ มีสระน้ำใหญ่อยู่เลยอยู่หลังวิหารนี่ก็เหมือนกันเพื่อจะมีการลอยกระทงศาลาอำนวยการก็มีนะครับสำหรับให้บริจาคแล้วก็จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนครับวัตถุมงคลต่างๆยังมีศาลาบำเพ็ญกุศลสำนักงานย่อย แล้วก็ยังมีเรือนแถวเจ้าหน้าที่เห็นไหมครับตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า พุทธมณฑล เป็นมาอย่างไรตอนนี้เราก็ต้องรู้เลยครับว่าเงิน ที่ เอามาสร้างเนี่ยใช้เงินอะไรมาสร้างครับมากมายมหาศาลเอาละครับตอนนี้จะมีกุญแจไขแล้ว เมื่อปี 2500 ปรากฏว่าคณะกรรมการต่างๆนะครับนำโดยคณะกรรมการจัดสร้างครับพระเครื่องในงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษ คือ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เป็นประธานกรรมการ นะครับอันนี้ ท่านเป็นประธานกรรมการสมัยนั้น ก็ สร้าง พิธีพุทธาภิเษกครับยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเลยทีเดียวถือว่าตามประวัติศาสตร์ ถ้าจะตีตามประวัติศาสตร์โลกครับก็คงได้นะเพราะว่าหาหลักฐานอะไรที่จะมาลบ พิธี ยิ่งใหญ่ในคราว พิธีพุทธาภิเษก25 พุทธศตวรรษไม่ได้เลยทีเดียว ที่มีการสร้างพระพุทธรูปครับ สูง 2,500 นิ้ว 62.50 เหมือนกันอันนี้ก็คือ ที่สร้างนี่แหละครับแล้วจะต้องหาเงินมาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยออกมา คณะกรรมการก็เลยจัดสร้างพระเครื่องครับเป็นที่ระลึกในงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษ เพื่อแจกจ่ายสัมมนาคุณแก่ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคสมทบทุนครับในการสร้างพุทธมณฑล ซึ่ง เบื้องต้นคณะกรรมการก็ได้จัดสร้างพระเครื่องครับอนุมัติเงินทุน ในการก่อสร้างครั้งแรกเลยทีเดียวเป็นเงิน5ล้านบาทสมัย 2505 ล้านบาทไม่ใช่น้อยนะครับ เป็นการก่อสร้างพระ ทำพระนะครับสองแบบคือพระเนื้อชิน พระเนื้อชินเนี่ย จะประกอบด้วย นะครับ ประกอบด้วยพลวง ดีบุก ตะกั่วดำ ผสมนวโลหะนวโลหะก็คือ ชินหนัก1บาท นะครับเจ้าน้ำเงินหนัก2บาทเหล็กละลายตัวหนัก3บาทเหล็กบริสุทธิ์ นะครับหนัก4บาทปลอดหนัก5บาทสังกะสีหนัก6บาททองแดงหนัก7บาทเงินหนัก8บาททองคำหนัก9บาทตลอดจนแผ่นทองแดงแผ่นตะกั่วเงินที่คณาจารย์ต่างๆนะครับเกือบจะทั่วราชอาณาจักรเลยในยุคนั้น เพราะว่ากว่าจะรวบรวมมาต้องก่อน 2,500 อยู่แล้วครับคณาจารย์ยุคนั้นก็หลังจากยุคอินโดจีนนิดหน่อย ลงเลขยันคาถาครับส่งมาให้ เศษชนวนหล่อพิธีกรรมต่างๆนะครับคณาจารย์ยุคนั้นนี่ไม่ต้องพูดถึงผลงาน สุดยอดเลยทีเดียวครับอันนี้ เป็น ถือว่าใครๆเขาจะต้องเรียกนะครับพระ ชุดนี้ถ้าคนโบราณลองไปถามรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นแม่ยุคนั้นเขาจะเรียกว่า พระ คัดสำเนาทะเบียนบ้านน่ะนึกออกไหมครับหรือใครไปติดต่อที่อำเภอในยุคนั้น จะต้อง เช่าพระก่อนเลย องค์ละ10 บาท ถึงอำเภอทางโน้นเขาก็ถึงจะทำนะครับถึงจะทำอะไรบัตรประชาชนคัดสำเนาทะเบียนบ้านอะไรต่างๆก็เรียกว่าพระคัดสำเนาคือต้อง10 บาทก่อนเลยทีเดียวลองไปค้นดูนะครับเรียกว่าเป็นสุดยอดเลยทีเดียวต่อมาเป็นพระเนื้อผงครับ เป็นพระเนื้อดินก่อนพระเนื้อดิน ผสมด้วยผงเกสรดอกไม้108อย่าง108อย่างเลยครับ ตลอดจนผสมด้วย ดินหน้าพระอุโบสถจากคณาจารย์ต่างๆทั่วอาณาจักรผงพุทธคุณต่างๆนะครับที่บรรดาคณาจารย์ต่างๆเนี่ยมอบให้ เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ย รู้เลยครับว่า งานนี้ใหญ่ที่สุด ผู้ใดได้ร่วมงานนี้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับชีวิตนี้ไม่มีอีกแล้ว รวมทั้งพระผงแบบต่างๆของโบราณนะครับที่คณาจารย์เนี่ยสร้างไว้แต่โบราณก็เอามาผสม เพื่อที่จะมีส่วนผสมให้มากขึ้นแล้วก็มากแห่ง จำนวนพระที่สร้าง ในครั้งนี้ เนื้อชิน 2,421,250 องค์ ส่วนพระเนื้อดินก็จำนวนเท่ากันครับ 2,421,250 องค์ รวมแล้วทั้งหมด2ชนิด ก็ 4,842,500 องค์เห็นไหมครับต้องลงด้วย 2,500 ซึ่ง ทำไมเยอะมากจริงๆมากกว่า อะไรครับคือมากมายจนทุกวันนี้นะครับ ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่ ส่วนก็จะมีการสร้างพระพุทธรูปเหมือนกัน เป็นพระบูชาทองคำครับแบบพระพุทธรูปลีลาลักษณะเดียวกับองค์ใหญ่เนี่ยครับสร้างที่พุทธมณฑลเนี่ยสูง9เซนติเมตร4องค์ซึ่งเป็นทองคำครับ หนักรวม55บาทพระพุทธรูปทองคำนี้ให้กองกษาปณ์เป็นคนทำแล้วยังจัดทำพระพุทธรูปครับ พระพุทธรูปทองคำนะครับท่านผู้ชมที่เห็นนะครับ นี่คือพระพุทธรูปทองคำ ที่สมัยนู้นน่ะแหละครับ ราคาแค่ 2,500 บาท แต่ตอนนี้ นะครับมูลค่า ประมาณองค์ละสวยๆจมูกสวยนะครับแก้มสวยนะเพราะว่าเป็นทอง ค่อนข้างบริสุทธิ์ครับ 95% ไงไม่รู้โดนนิดนึงบี้เลยอ่ะ เป็นรอยมือจับหน่อยก็ไม่ได้เลยครับตกประมาณสวยๆตกประมาณตอนนี้ เขา หากันตกประมาณ1 ล้านบาทต่อองค์นะครับสมัยนู้น 2,500 บาทเท่านั้นเอง นะครับเป็นทองคำหนัก ขนาด6สลึงครับ สร้างก็ 2,500 องค์ แล้วก็จะมีการเรียกเก็บเงินล่วงหน้านะครับองค์ละ1,000 บาท เพื่อจริงๆเนี่ย 2,500 บาทที่เหลือนะครับจะต้องเอามา ตอนที่พระเสร็จนะครับจะได้เอาเงินที่เอาไปก่อนเนี่ยเอามาหมุนนะครับทำได้เห็นไหมคณะกรรมการเขาก็วางแผนไว้รอบคอบเลยทีเดียว ซึ่ง นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับก็ยังมี พระพุทธ ยังมีของชุดคณะกรรมการนะครับจะมีเหรียญ นะครับจะมีเหรียญที่คณะกรรมการห้อยอยู่นะครับจะมีแถบแพร สี เหลืองแดงนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเหรียญธรรมจักรเป็นของกรรมการนะครับแบบนี้นะ ก็เข้าพิธีเหมือนกันครับใครมีนะครับห้อยได้เลย ถือว่า พิธีใหญ่แล้วหายากกว่าอีกเพราะว่ามีน้อยครับเฉพาะกรรมการเท่านั้นเองแบบนี้ ต่อมาก็ยังมีพระผงนะครับเป็นกรรมการเหมือนกันเป็นพระผงนะครับลีลาอ่อนช้อยมากไม่ค่อยเจอครับหาดูยากแล้วสมัยนี้แบบนี้เห็นไหมครับอันนี้ ซึ่งถือว่า เป็น สุดยอดพระนิรันตรายเลยทีเดียวเพราะว่าใคร ไม่มีสมเด็จครับห้อยแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่า ตามหลักนะครับผู้ที่เขานักนิยมเนี่ย เขาใช้ ห้อยแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ ซึ่ง ถือว่าเป็นนิรันตราย สูสีกับ สูสีนะครับคุณภาพนะครับสูสีกับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เลยทีเดียว อันนี้ก็เลยแจ้งให้ทราบ เห็นไหมครับเราได้รู้กันแล้วว่า บริเวณพุทธมณฑลมีอะไรบ้างแล้วเงินที่มาสร้างมาเอามาจากไหน ก็นี่แหละครับด้วย เงินของรัฐบาลบ้างผู้มีจิตศรัทธาบริจาคบ้างแล้วก็ จำหน่ายทุกวันนี้ก็ที่พุทธมณฑลเนี่ยอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับลองหาแต่ไม่ต้องไปไกลแล้วครับท่านลองไปตามหาปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอารุ่นเก่าคนที่อายุเกิน 50ไม่ได้นะเพราะนี่มัน56ไปแล้วกล้อง70-80แล้วครับบอกว่า อยากจะได้เหรียญ พระยืนอ่ะ25พุทธศตวรรษอ่ะรุ่น แรกทำบัตรที่อำเภออ่ะอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้แล้วแล้วถือว่าเป็นของดีแล้วครับขอให้พกติดตัวไว้เถอะ อย่างน้อยๆเป็นข้อเตือนใจนะครับว่า พระพุทธเจ้า ท่านมองเรานะอยู่กับเรานะเราอย่าทำผิดนะอย่าผิดศีล ทำอะไรผิดเนี่ยท่านดูอยู่จะได้เป็นเตือนข้อเตือนใจครับไม่ใช่อะไรเป็นข้อเตือนใจแล้วทำให้จิตใจเราเนี่ยสบายขึ้นแล้วจะได้มีจิตมีสมาธิมีปัญญา ที่จะ ต่อสู้กับอะไรต่างๆได้ด้วยหาไว้ครับไม่เสียหายแล้วไม่ต้องไปเช่านะ เดี๋ยวเจอของปลอม ไปเอาตามหิ้งปู่ย่าตายายเราเนี่ยแหละครับดี ถึงจะเก่าหน่อย ก็ถือว่าใช้การได้ดีครับ ซึ่ง เราได้รู้แล้วนะครับแล้วไม่ได้ไปไกลเลย ช่วง วันหยุดพรุ่งนี้ก็ได้ครับมีโอกาสพาครอบครัวครับถือโอกาสไปไหว้พระด้วยไปสูดอากาศบริสุทธิ์เอาอาหารไปให้ปลา รอบๆปลาเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวดอกไม้ก็สวย เพราะว่าช่วงตอนน้ำท่วมปี54เนี่ยโอ้โหจมอยู่ใต้บาดาลสูงมาก นะครับเรา ไปไหว้พระแล้วก็พาครอบครัวไปพักผ่อนหย่อนใจ จะทำให้ใจสบายแล้วก็ครอบครัวก็เป็นสุขครับซึ่ง จะทำให้ชีวิตเราเนี่ย สดใสอย่างน้อยสบายใจแล้วก็เกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาครับเราก็มีสิทธิ์คิดอ่านอะไรต่างๆได้นะครับวันนี้ก็คงจะ มีเรื่องเล่าให้เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมฟังแต่เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ